ค่ะนะคะกราบขอบพระคุณนะคะพัสดุนะจากคุณแม่อิมค่ะนะคะ คุณแม่อิมจ้านะคะ มาลุ้นกันค่ะแม่นะว่าคุณแม่อิมนะคะท่านฝากของอะไรนะคะ มาให้นะครอบครัวอ้วนน้อยมงคลชัยนะคะรอลุ้นด้วยรอลุ้นด้วยกันนะคะแม่ <laughs> พ่อควาน ขอบคุณหน่อยวะพ่ออะ
ครับ
เอาไม่พูดเลยนะอะ
ขอบคุณครับคุณแม่อิมครับ ที่ฝากของมาให้นะครับ ไม่รู้อะไรนะครับพ่อควานยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ
<laughs> ไม่รู้ รอลุ้นด้วยกันนะคะแม่รอลุ้นด้วยกันค่ะนะแม่อิ่มนะคะ
ขอบคุณอย่างสูงครับ
ฝากพัสดุนะคะมาให้กับครอบครัวนะคะ มงคลชัยนะคะพ่อควานแม่ควานอ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณแม่อิ่มพ่อเบิ้มนะคะ
เปิดเลยนะครับ
ที่รักและเอ็นดูเมตตานะครอบครัวนะคะอ้วนน้อยมงคลชัยพ่อควานแม่ควานตลอดเรื่อยมาเลยนะคะแม่อิ่มจ๋า
เปิดเลยนะครับแม่
เปิดแล้วนะไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าคุณแม่อิ่มท่านนะคะฝากอะไรมาให้นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ดูพ่อควาน พ่อควานก็ไป หาฟืนนะคะเพิ่งจะกลับมาถึงพอดีนะคะพอดีว่าพัสดุของคุณแม่อิ่มก็มาถึงพอดีเลยนะคะพ่อพดของเราก็เลยนะคะ เปิดกล่องพัสดุนะคะ ของคุณแม่อิ่มนะคะไหนเนาะแอบดูอยู่คนเดียวนะคะแม่ <laughs> นะกราบขอบพระคุณแม่อิ่มพ่อเบิ้มค่ะ ไหน ดูพ่อคอน อะไรลุ้นอยู่คนเดียวนะคะแม่ลุ้นอยู่คนเดียว ไหน หัวเราะอยู่คนเดียวค่ะแม่
เอ้ยมาม่า
อุ้ยกราบขอบพระคุณแม่อิ่มนะคะแม่จ้านะคะ
แล้วก็ ครับแล้วก็ยาแก้ปวดหลัง
โอ้ยนะมียานะคะมาให้
ขอบคุณครับคุณแม่ครับที่เป็นห่วงประพจน์นะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ
พ่อพดอีกแล้วนะคะแม่อิ่มจ้านะคะ
ครับแล้วก็มาม่านะครับ
มาม่ายา มาม่าแล้วก็ยานะคะของพ่อคอนนะมีอะไรอีก
ชุดใหญ่
อุ้ยมีขนม
ขนม
ให้มงคลชัยด้ว
<laughs> ของพ่อชอบ
ย พ่อบอกว่าพ่อชอบ แย่งหมูอ้วนกินนะคะแม่แย่งหมูอ้วนกินนะคะแม่
เออเอ๊ะหลังเหรอขอบคุณครับคุณแม่คร
อุ้ยขอบคุณแม่อิ่มัพ่อเบิ้มค่ะนะคะ
บ
มงคลชัย มงคลชัยครับแม่อิ่มมีขนมมาให้หนูด้วยมาให้น้องชิมก่อนเลยพ่อ ค่ะกราบขอบพระคุณแม่อิ่มนะคะพ่อเบิ้มด้วยค่ะ ที่รักและเอ็นดูเมตตานะคะ มงคลชัยพ่อควานแม่ควานค่ะแม่อิมจ๋า มีทั้งมาม่ามีทั้งขนมปี๊บนะคะ มีทั้งยานะคะ ให้พ่อโพสนะคะ
ขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่เป็นห่วงพ่อพจน์นะครับ
<laughs> ก็นะคะพ่อควานของเรากินก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ คุณแม่อิมจ๋ากราบขอบพระคุณนะคะ มงคลชัยมาใส่ตะกร้าให้น้องเลยพ่อ ใส่ตะกร้าไปให้น้องเลย พ่อโพสชิมก่อนตลอดเลย พ่อโพสชิมก่อนน้องตลอดเลยนะคะแม่ <laughs> พ่อโพสบอกว่า ขนมของชอบนะคะแม่ <laughs> ชอบลูกกินนะคะ ตอนกลางคืนนะคะพ่อโพสของเราไปอี <laughs> โอ้ ดู
กินเยอะไม่ได้ติดฟัน
โอ้ แล้วพ่อละยังกินเยอะเลยเนาะมงคลชัย
แม่จ๋า
มงคลชัยครับขอบพระคุณคร
ขอบคุณคุณแม่เอ็มัแล้ว
บแม่อิมพ่อเบิ้มก่อนเลยๆสำหรับขนมอร่อยอร่อยคร
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่เอ็มพ่อเบิ้มลูกั
บเดทนะคะแม่เดี๋ยว
ขอบคุณนะ
อันไหนขอบคุณครับคุณแม่รอๆก่อนเร็วๆขอบคุณแม่อิมพ่อเบิ้มครับ
ครับมาแล้วครับรอ ครับ
ที่มีขนมฝากให้ผมด้วย <laughs> พี่โคกไม่กินให้น้อง ให้น้องเนาะพี่โคกเนาะ อร่อยไหมไหนอร่อยขอบคุณครับคุณแม่อิมพ่อเบิ้มรอๆก่อนเร็วๆไหนอร่อยไหมอร่อยครั
ครับมาแล้ว ครับ ครับแล้ว คร บ
บหยีค่ะแม่นะคะกราบขอบพระคุณแม่อิมพ่อเบิ้มค่ะสำหรับขนมหนึ่งปิ๊บใหญ่นะคะแม่แล้วก็มาม่าหนึ่งลังใหญ่แล้วก็ยานะคะ แก้ปวดหลังของพ่อโพสนะคะ พ่อโพสแม่พานะพี่อาร์มอ้วนมงคลชัยกราบขอบพระคุณแม่อิมพ่อเบิ้มนะคะค่ะขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ
มา มาดู
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่จ๋าอายุมั่นขวัญยืนนะคะแม่เดินทางปลอดภัยทุกๆการเดินทางนะคะ
ดูมา ดู มาดู
วันนี้ครอบครัวนะคะแม่พาพ่อพจน์มงคลชัยกราบขอบพระคุณแม่อิ่มพ่อเบิ้มค่ะ
มาดู ครับนะ ขอบคุณครับนะ
อันไหนขอบคุณค่ะ
ครับนะ ครับเลย
ขอบคุณครับรอก่อนขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับแม่อิมนะครับแล้วก็พ่อเบิ้มนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ
นี่ขอบคุณรัอๆด้วยเดี๋ยวค่อยกินใหม่นะขอบคุณนะคะแม่
คร บ